สวัสดีครับ เป็นกันเองเนาะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาไม่เห็น สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีจ้า แปลกๆเหนื่อยไหมครับทุกคน
เหนื่อย เหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวต่อใช่ไหม อะไรนะ ให้ผมเลี้ยง เงินออกยังอ่ะเดือนที่แล้วยังไม่ได้เลย
โอ้ย
อ๋อไม่ยังไม่เข้าผมเลยอะ <laughs> ยังกำลังเคลียร์อยู่อ๋อก็ ขอขอพูดถึงเสื้อได้ไหม ครับผมก็เดี๋ยวจะ ประกาศอีกทีนะครับว่าจะเปิดรับพีตอนไหนแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่องทางการซื้อขายยังไงเดี๋ยว อ่าฝากติดตามทางเพจ Artemis ด้วยนะครับผม อยากได้อะไรนะฮะ อ๋อหมายถึงว่าเป็นแบบนี้แต่เป็นสีแดงเหรอครับ อ๋อ น่าจะยากนะอันเนี้ยก็เดี๋ยวดูเป็นเทศกาลไปแล้วกันเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่ายังไงครับ สีแดงก็น่าจะเป็นเอ่อ
ตรุษจีน
ตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ย อ่า อะไรนะ อ๋อวาเลนไทน์สีชมพูไง อะไรนะ อาจจะมีคอใหม่ก็ได้ขอเคลียร์เป็นคอคอก่อนอันนี้แบบนานๆทีเปิดจริงๆคอใหม่อีกประมาณแบบ โห อีกสองปีรอไหวไหม สิบปีก็ไหวอะอ๋อโรงงานน่าจะพังหมดแล้วมั้งผมว่า อ๋อดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอว่าจะกลับไปซ้อมได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูครับผม เดี๋ยวจะมีรายการ Thailand Open แล้วก็มีถ้วยขอถ้วยขอ ครับผม อ่าใช่ก็ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะกลับไปซ้อมช่วงเวลาไหนครับขอเคลียร์งานก่อน อ๋อถ้าไปเป็นโค้ชเหรอก็ ขอไปเจอหน้าเด็กๆก่อนให้เด็กแบบว่าจำหน้าก่อนจะได้เชื่อว่าแบบเออเป็นโค้ชจริงนะเว้ยอะไรเงี้ย ข่มเด็กก่อนไปข่มเด็กก่อน เขารับ สิบถึงสิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เขารับ วาย บี แอล เป็นรุ่นเด็ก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  อ๋อ อ๋อก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เปิด Academy จริงๆก็เดี๋ยวรับแล้วกันโอเคไหมเดี๋ยวสอนให้ แต่เหนื่อยนะอย่าอย่าอย่าแบบร้องไห้กลับบ้านอย่างงี้ไม่เอานะ <laughs> โดนคนไม่ดุ อายุสมองฮะ ไม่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 ได้ไม่ได้ Fansign เอ่อ fansign ไทยเหรอครับก็ ยังรอประกาศรอเคลียร์ว่าแบบจะเอาช่วงไหนครับผม ปีนี้ไหมไม่แน่ใจครับผมเดี๋ยวรอดูว่าแบบช่วงนั้นทำอะไรนะครับ รอดูรอดู สวัสดีครับ อะไรนะ บอกหวยอีกแล้ว ไม่งวดก่อนเคยถูกมั้ง หมายถึงว่าเลขคนอื่นที่คนอื่นบอกอะ ถูกใช่ไหมเอ้าก็ไปไปขอคนอื่นดีกว่าผมว่า อ้าว ฮะ อ๋อมันจะมีสักงวดแหละนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ไง ออกไปยังเนี่ย <laughs> ซื้อหวยไม่ได้แบบซื้อเฉดสีอ๋อ <laughs> อ๋อมาจากเมื่อกี้ครับ แป้ง Flex Powder ครับ ครับผมจ้างอีกจ้างอีก ช็อตช่วงเนี้ย ครับ คุกกี้อร่อยไหมก็กินได้กินได้เอ้ยแต่อร่อยนะเพราะมันไม่หวานมาก ใช่ จะเปิดร้านเมื่อไหร่อ่ะก็ อืม อืม โอ้โหเอาจริงก่อนคือมันต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ หลายๆอย่างด้วยครับผมก็เลยคิดว่าทำเล่นๆก่อนตอนนี้ถือว่าเป็นความรู้ไงเราแบบว่าได้ความรู้ในการแบบทำอาหารแล้วก็ทำคุกกี้ครับผม ก็ผมตั้งชื่อเลยคุกกี้เสี่ยงทายอันไหนสุกอันไหนไม่สุกก็ทายกันเอาเอง อะไรนะ คุกกี้ยาพิษไม่ใส่ครับแต่ไม่ปลอดภัย ล้อเล่น อร่อยอร่อยแต่อร่อยยาเสน่ห์เหรอไม่มี สโลอ่ะ สโลแกนคุกกี้ โอ้โห เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นสโลแกนที่ทุกคนให้เลยอะไรติดคงติดคออะไรนั่นนะ อ่า ก็เดี๋ยวรอดูครับผมก็ช่วงนี้ก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆครับผม อยากไปเชียร์บาสเออผมก็อยากแข่งบาสเหมือนกัน แต่อีกสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ดีดีดีขึ้นแล้วครับประมาณแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือความฟิตนี่แหละ ครับผม เข่าเหรอ อ๋อไม่แผลเป็นหรือเปล่าผมชอบล้มไงเวลา เวลาแบบเตะบอลเล่นบาสอะไรเงี้ย อ๋อถ้าชอบล้มก็ไม่เป็นไร อะไรนะ ชอบล้มครับล้มบอลอะไรเงี้ยล้มบาส ล้อเล่นล้อเล่น ฮะ ชอบพี่ทำไง ทำไงดีอะ ได้ครับ อืม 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 จริงเหรอ กลัว กลัว ไม่รู้อะกลัวอะไรก็ไม่รู้ กลัว อะไรนะ มาชีได้ไหมก็ดื้อดื้อมากเป็นแบบแมวที่แบบขี้สงสัยมากๆอะเวลาทำอะไรก็ชอบแบบมามองมาดมมาแบบตลอดเลยอะ มาชีกับมีนใครดื้อกว่ามาชีครับ ใครขี้อ้อนเหมือนกันผมว่าผมก็สู้อะ ฮะ เอาก็ก็มาเป็นเจ้าของดิ ขอข้าวฟรีได้ไหม เอาไปเลย <laughs> กินกี่มื้อ กินเยอะ อ๋อ โอเคครับใจดีจังเลย โอ้ยจริงเหรอ ทะเลาะกันละใจเย็นเลย ท่าฟัดแมวเหรอ ผมชอบไปจุ๊บคอแมวอะ เวลาแบบว่าเราเราจับหงายอย่างงี้ป่ะ ผมอึ้งเลยเอาจริง แบบคาดไม่ถึงเลย อะไรนะ ไม่เอา เดี๋ยวนานๆทีเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ไงอาหารแมวเข้าไง ฮะ ก็ก็ดีนะก็ดีครับ อืมโอ้โหไปดูช่องพี่ทิงเลยพี่ทิงชอบถ่ายลง แมวผมนี่แหละ อะไรนะ อ๋อจำได้แต่แค่แบบไม่ค่อยเอาออกสื่อเฉยๆพี่ทิงพี่ทิงนี่ติดกว่าผมอีกตอนเนี้ย ใช่ ใช่ครับ ทำไมเหรอครับ อวยพรวันเกิดนะครับก็ Happy Birthday นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะสาธุ โอ้สาธุกันหมดเลย เอ้าเกิดวันนี้พอดีเหรอโอ้ ผมก็สำหรับใครที่เกิดช่วงนี้นะครับ หรือว่าช่วงที่ผ่านมาย้อนหลังก็ได้หรือว่าล่วงหน้าก็ได้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ขอให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมหวังขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ได้เงินรวยเยอะๆนะครับสาธุ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่พุธนี่ใช่ไหม อ่าโอเคแล้วก็อะไรอีกเหรอ มีแต่พุธครับใช่เหรอครับผมสาธุ อ๋อขึ้นเวทีได้ไหมเอาจริง ผมเขินนะขึ้นเวทีผมก็เลยอยู่ตรงนี้ ผมขึ้นไหมเห็นไหมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ โอเคครับยังมีเวลาอยู่นะทุกคน ผมลงแล้ว ผมไม่ค่อยอยากขึ้นเลยเอาจริงเขินนะ เออก็นั่นแหละเลยเขิน อะไรนะ ร้องเพลงโอ้โหไม่ได้ขอลิขสิทธิ์มาด้วยเลย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ท่อนเดียว Happy birthday to you อันนี้ ไหนข้างหลังถามได้นะอยากรู้เลยนะ ฮะ อะไรนะครับ ถามใหม่สิ ถามใหม่ถามใหม่ ถ้าไปสอนเด็กถ้าเด็กดื้อจะสอนยังไงใช่ไหมครับ จะดุยังไง ก็ นั่นน่ะสิ ทำไงอ่ะ ก็คงบอกให้เขาแบบว่าเออ ตั้งใจเรียนแล้วก็ ทำงานส่งทุกวัน อะไรนะ ดูเหรอเอาจริงผมไม่ค่อยถ้าสมมติว่าเรื่องเรื่องเรื่องการเรียนผมไม่ค่อยดูเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องการเรียน ถ้าสอนบาสเหรอ ก็คงสอนความคิดมากกว่าครับแบบว่าแบบ ความคิดที่กล้าเล่นแบบไม่ต้องไปกลัวอะไรเงี้ยครับผม ถ้าเด็กไม่ฟังเหรอซื้อขนมให้ ไม่ฟังแล้ว ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับแล้วก็ขอให้ทำงานแบบมีความสุขมากๆนะครับ เสียหลังเหรอ เดี๋ยวขอคิดก่อน เลยครับ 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 อะไรนะ ฮะ อ๋อ ยังไม่ครบอีกเหรอ ท่าอะไรอีกอะ อะไรอีก พญานาคน้อยคืออะไร แปลกๆนะ แต่ละท่า อะไรนะ ไม่เป็นแล้ว ใช่หมดสัญญาแล้ว ท่าคืนแล้ว หมดโปรแล้ว อร่อยฮะเคยกินบูฟัน หายแล้ว หายแล้ว
เป็นไหมเป็นไหม
ไม่ไปหาดูสิแบบว่าโรคร้อนในในเน็ตอะไรเงี้ย ฮะอะไรอะ โอเคทุกคน แม่อ้อนเหรอแม่อ้อนโอเค อย่างนี้ไม่ได้อะเขินแล้วจริงเขินนะ เขินเขินจริง โอเคครับผมให้สามแอคสุดท้ายโอเคไหม อ่ะอยากได้ท่าไหนอะ ต่อไปต่อไป ไม่เคยเป็นไรเลยซ้ายซ้ายขวาก็กระตุกหมด ไม่ไม่เคยเจออะไรเลย ท่าอะไรนะ ไป เอาขอท่าดีๆได้ไหมอะ คนอื่นทำอาจจะดีแต่นี่อาจจะไม่ดี ไม่เอาไม่อยากขึ้นแทนนะ ไม่เอา อ่ะท่าไหนท่าไหนท่าไหน โอเคนะ ฮะ ไม่ไม่ผ่านอ่ะ ใจร้าย ใจร้าย แมวกวัก จะไปนะ จะไปนะ โอเค เจอกันนะ โอเคครับมาเราถ่ายรูปรวมกันดีกว่าครับผม ได้หมดเลย ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เราก็กดพอแล้ว